ให้กำลังใจแมท ภีรนีย์ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเธอเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่ความแซ่บเนี่ยไม่เป็นสองรองใครค่ะ หลังจากที่มีทริปไปเที่ยวหัวหินกับหวานใจสงกรานต์เตชะณรงค์เหมือนกับว่าทริปเที่ยวก่อนฝ่ายชายเนี่ยจะต้องไปเข้าค่ายที่ศูนย์ฝึกตำรวจเป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็มนะคะ มองทีแรกเนี่ยอาจจะเป็นแค่ชุดสีขาวแต่ลองซูมเข้าไปไกลๆเจ้าแม่จ้าเป็นชุดบิกินี่สีขาวกลืนไปกับผิวขาวๆของเธอ ที่ด้านนอกมีชุดสีขาวคลุมอีกที แต่งานนี้เนี่ยไม่อาจปิดบังความเซ็กซี่ของเธอได้นะคะ รูปภาพประเด็นแล้วค่ะ แคปชั่นแต่ละโพสต์ของเธอเนี่ยเด็ดมากค่ะ อย่างบอกว่าเราโพสต์ทุกวันเธอไม่เคยไลค์แล้วคนนั้นเป็นใครทำไมเธอไลค์บ่อยจังแหม่อีกหนึ่งอันนะคะ ถ้าคุณไม่อยากมีผมก็โกนสิฮะแหมเรียกได้ว่าเด็ดจริงๆแล้วค่ะ จะเป็นยังไงคะกับความแซ่บในครั้งนี้มาชมกันค่ะ